มือปืนจ่อยิงวินจักรยานยนต์ ดับกลางซอยกลางวันแสกๆ ผู้โดยสารช็อกเพิ่งลงจากรถ ตำรวจสภ.เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิต บริเวณซอย สิบเจ็ด หลังโรงเรียนเมืองพัทยา หมู่ สิบ เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรายงานผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา ให้รับทราบ พร้อมประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์เวร และเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายประทุม อายุ สี่สิบเจ็ด ปี วินจักรยานยนต์รับจ้าง วินบาลีไฮพลาซ่า สภาพเสียชีวิตคร่อมรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สมาร์ทสีดำขาว ตรวจสอบพบบาดแผลกระสุนปืนเข้าที่เบ้าตาขวา ทะลุหลังศีรษะ ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุยังพบหัวกระสุนและปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน สอบถามนางสาวปฤษดา อายุ ยี่สิบแปด ปี ทราบว่าตนเองเดินทางกลับจากท่องเที่ยวพักผ่อนที่เกาะล้าน ได้โดยสารรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตจากบริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮมาส่งที่ด้านหลังโรงแรมเมืองพัทยา แปด กระทั่งมาถึงประตูหลังโรงเรียน ตนได้ลงจากรถเพื่อเดินเข้าทางประตูด้านหลัง จังหวะนั้นได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อหันมาก็พบว่าผู้เสียชีวิตล้มลงแล้ว เมื่อตั้งสติได้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว เบื้องต้น สวสอบสวนเจ้าของคดีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบพยานแวดล้อมและกล้องวงจรปิด เพื่อหาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจกลางวันแสกๆ หลังสถานศึกษาอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ส่วนชนวนเหตุนั้นตั้งไว้หลายประเด็น ทั้งเกี่ยวพันเรื่องการพนัน เรื่องหนี้สิน รวมไปถึงปัญหาส่วนตัว อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่จะต้องทำการสืบสวนโดยละเอียด เพื่อติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป